สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่จะมาทำในเรื่องของ แชร์ประสบการณ์จากการที่เราได้ลงมือทำแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จวันนี้เป็นต่อจาก อี พี ภาคที่ตัดยอดน้อยหน่านะครับก็มีสมาชิกถามมันมาว่าพอตัดยอดแล้วเนี่ยน้อยหน่านะครับ ออกดอกมาแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อนะครับนี่มีดอกแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อครับก็คือหลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วนะครับน้อยหน่าเขาก็จะมีดอกออกมานะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับสามารถที่จะบังคับให้น้อยหน่าออกนอกฤดูก็ได้นะครับใช้วิธีเดียวกันแต่วันนี้จะมาลงลึกว่าหลังจากพอน้อยหน่าเริ่มแตกใบนะครับเขาจะมี ดอกมานะครับแล้วก็ เราจะต้องบำรุงอะไรเขานะครับวันนี้เน้นในเรื่องของ การบำรุง ตั้งแต่ดินนะครับแล้วก็ทางใบนะครับผมจะเริ่มจากทางดินก่อนเดี๋ยวทางดินเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าทางดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิต การบำรุงทางดินให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับว่าทางดินเราจะต้องมีการบำรุงอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ โอเคครับตะกี้เราได้ไปดูแล้วนะครับว่าเราจะมาทำเรื่องของการบำรุงทางดินนะครับว่าบำรุงอะไรบ้างนะครับวันนี้เองน้อยหน่าเราเริ่มติดดอกแล้วก็เริ่มมีบานไปบ้างแล้วนะครับผมก็เลยอาจจะช้าไปนิดในเรื่องของที่จะมาทำในเรื่องของ วิดีโอให้ดูก็อาจจะมีตัวอย่างที่ทั้งแบบดอกบานนะครับแล้วก็แบบดอกตูมด้วย ทางดินนะครับถ้าเราเห็น โดย สภาพดินตรงนี้นะครับคือในการบำรุงดินเนี่ยเพื่อให้ น้อยหน่าติดดอกได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ติดผลหลังจากดอกบานไปแล้วนะครับก็คือการบำรุงทางดินเนี่ยเราจะต้องมีการบำรุงก็คือให้ปุ๋ยที่บำรุงในเรื่องของ รังไข่และดอกนะครับเพื่อให้ ดอกนั้นสมบูรณ์แล้วก็ติดลูกได้ดีนะครับทางดินผมจะเลือกใช้เป็นปุ๋ยสูตรที่ใช้สูตรเดียวนะครับที่สวนก็คือว่าใช้ได้ทั้งฝรั่งนะครับน้อยนานะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ สูตรที่จะให้ตรงนี้ก็คือผมจะให้เป็น เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับเพราะว่า ไปลองหาซื้อแปด ยี่สิบสี่ ช่วงนี้มันขาดตลาดในแถบแถวบ้านผมนะครับ ในรายละเอียดนะครับก็คือเรื่องของปุ๋ยเนี่ยมีสมาชิกก็ถามมาอันนี้ฝากไว้นะครับก็คือว่าถ้าเราหาสูตรสองสูตรเนี้ยก็คือแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไม่ได้เนี่ยเราสามารถหาได้ผ่านทาง Lazada หรือ Shopee นะครับเพราะว่า ผมเคยลองไปถามแถวบ้านแฟนผม ส่วนใหญ่เขาจะทำนาข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราไปหาซื้อปุ๋ยพวกใส่ผลไม้จะไม่ค่อยมีนะครับก็เดี๋ยวนี้โลกในเรื่องของออนไลน์เนี่ยมันกว้างไกลนะครับขนส่งก็สามารถที่จะ ไปส่งเราได้ถึงบ้านเราก็สะดวกสบายนะครับสั่งซื้อผ่านมือถือได้เลยก็ลองเข้าไปหาดูใน Lazada หรือ Shopee เนี่ยก็จะมีปุ๋ยพวกนี้อยู่ใช้ไม่เยอะก็สั่งเป็นกิโลไปได้นะครับอ่ะมาต่อทางดินนะครับผมก็นะครับในการคำนวณของผมหรือการที่ เราจะ ให้ปุ๋ยนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับประมาณต้นนี้ประมาณสองปีนะครับก็ประมาณแขนเด็กนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณเจ็ดเซนนะครับ ตรงนี้ ประมาณคือ พุ่มใบนะครับก็จะห่างออกมาประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งผมจะให้ปุ๋ยประมาณหนึ่งแก้วนะครับก็ตรงนี้หนึ่งแก้วก็จะอยู่ประมาณสักสามร้อยกรัมต่อต้นนะครับโดยการให้ปุ๋ยของผมเนี่ยคือผมจะโรยนะครับก็คือ โรยให้รอบแบบนี้นะครับ หนึ่งแก้วจะพอดีพอดีนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับพอหนึ่งแก้วอ่าพอดีนะครับก็ ผมจะใช้ อ่าเขาเรียก ใช้เสียมนะครับ พรวนดินนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันกลบ เพราะว่าอะไรครับ ในการให้ปุ๋ยเนี่ยแล้วจะให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดก็คือว่าอาจจะต้องพรวนดินเพื่อให้พริกปุ๋ยเนี่ยมันลงไปอยู่บนหน้าผิวดินนะครับเพื่อให้ ลดในเรื่องของการกระจายที่มันจะออกไปไหลออกไปจากพื้นที่ที่เราจะให้นะครับอีกทั้งบ้านผมเนี่ยไก่ก็เยอะนะครับมันก็จะมาคุยทำให้ปุ๋ยเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับก็จะต้องมีการ เอ่อเขาเรียกว่า พรวนดินนะครับเพื่อกลบปุ๋ยตรงนี้ ของผมก็จะ พรวนนะครับเพื่อให้ ดินเนี่ยกลบปุ๋ยนะครับ และ ไม่ให้ไก่มาคุยด้วยนะครับอันนี้ก็พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะทำการให้น้ำนะครับก็คือ การให้น้ำเนี่ยก็คือให้ ให้ปุ๋ยละลายลงไปนะครับ อันนี้ ให้บริเวณตรงที่เราให้ปุ๋ยนะครับ P กับ K นะครับฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนี่ยก็คือว่า เราจะใช้น้ำในการนำพาลงไปหาระบบรากนะครับ นี่นะครับ ให้น้ำนะครับ โดยความถี่ในการให้น้ำนะครับ หลังจากที่น้อยหน่าติดดอกแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเราให้น้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่เราให้น้ำเนี่ยก็คือความถี่หลังจากที่เราให้ปุ๋ยไปนะครับ ถ้าเป็นดินเหมือนของผมนะครับ น้ำ ไม่ได้ซึมผ่านเร็วเหมือนดินปนทรายอย่างเงี้ยนะครับก็ ให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นดินปนทรายผมจะให้แนะนำว่าเป็นให้หนึ่งวันนะครับแล้วก็เว้นสองวันแล้วก็มาให้น้ำเพราะว่าดินจะแห้งไวแล้วจะส่งผลต่อดอกก็คือว่าดอกเนี่ยจะแห้งนะครับแล้วก็ร่วงหล่นไม่ติดนะครับแล้วอีกอย่างเจออากาศร้อนนะครับมันจะทำให้ดอกเนี่ยร่วงหลุดร่วงนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการบำรุงด้านบนต่อนะครับว่าเราจะบำรุงอะไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะดอกที่เราจะต้องมาทำการ พ่นตัวของธาตุรองที่ผมบอกนะครับพอดีตัวอย่างต้นตรงนี้นะครับอาจจะช้าไปหมายถึงว่าผมเองเนี่ยมาถ่ายทำช้าไปก็จะมีดอกที่บานบ้างแล้วนะครับก็อันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมได้มีการฉีดบำรุงไปแล้วนะครับก็ใน การแตกยอดของน้อยหน่าตามที่ผมบอกนะครับ เมื่อแตกยอดมาแล้วเราจะเห็นว่าน้อยหน่าเนี่ยจะมีดอกมานะครับทุก ช่อนะครับ การบำรุงตรงนี้นะครับก็คือเราจะต้องให้ แคลเซียมโบรอนนั่นเองซึ่งแคลเซียมโบรอนนะครับมี ความสำคัญในเรื่องของการ บำรุงรังไข่ครับบำรุงเกสรทำให้ น้อยหน่าเนี่ยมันติดผลนะครับ เห็นไหมครับ จะกลีบบานนะครับแล้วก็ติดผล ได้ดีนะครับกว่าเราไม่ฉีดพ่นนะครับ ถ้าเราไม่ฉีดพ่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยดอกก็จะบานแล้วก็จะร่วงหล่นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราฉีดพ่นเนี่ยก็จะทำให้ดอกเนี่ย มีความสมบูรณ์นะครับมีรังไข่ที่สมบูรณ์ซึ่งแคลเซียมโบรอนเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของตรงนี้นะครับในส่วนของการที่จะหาซื้อมานะครับก็สามารถที่จะเข้าไป หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับมันเอ่อผมว่าตอนนี้มันมีขาย เป็นเขาเรียกว่า เราสามารถสั่งผ่านมือถือของเราได้สบายๆนะครับไม่ต้องไปหานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของดอกนะครับที่เป็นช่วงที่เราควรจะต้องเอาแคลเซียมโบรอนมาพ่นเลยนะครับแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะที่ผมพ่นไปเนี่ยก็คือพอหลังจากที่ ออกดอกแล้วเนี่ยเราก็มาบำรุงปุ๋ยครับบำรุงปุ๋ยก็ดอกก็มานะครับ เนี่ย ดอกมาเป็นชุดใหม่เพียบเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการให้แคลเซียมโบรอนนะครับเพราะว่าการให้แคลเซียมโบรอนเนี่ยเหมือนที่ผมบอกมันก็คือ เพิ่มความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ดอกเนี่ยมันติดได้ดี โดยระยะความถี่ในการให้นะครับก็ควรจะให้ทุกสิบห้าวันนะครับ จนดอกบานเนี่ยเราก็เริ่มเราก็เลิกฉีดนะครับถ้าดอก บานแบบนี้นะครับควรจะเลิกฉีดก่อนนะครับเพราะว่า แบบนี้มันอาจจะไปโดน ข้างในรังไข่ทำให้รังไข่มันเน่าได้นะครับก็จะทำอาจจะทำให้ผลเนี่ยมันไม่ติดอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับที่จะทำการพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับว่าตัวอย่างดอกเนี่ยมันเป็นแบบไหนเราจะได้เลือกดอกได้ถูกแล้วก็จะได้พ่นได้ถูกช่วงนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเราได้ไปติดตามรับชมในเรื่องของการบำรุงทางดินนะครับแล้วก็การให้ธาตุรองทางใบมาแล้วนะครับสำหรับ การที่จะต้องดูแลช่วงที่ น้อยหน่าออกดอกแล้วเนี่ยมันดูแลอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เขาได้ติดผลได้สมบูรณ์นะครับผลผลิตออกได้อย่างใจที่เราหวังนะครับก็ ตรงนี้เองจะเป็นการแชร์จากประสบการณ์โดยตรงนะครับเพราะว่าทางผมทำประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สรุปเอาออกมาเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ปลูกน้อยหน่าอยู่นะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับก็สามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับเช่นถ้าเกิดเราหาปุ๋ยสูตรนี้ไม่ได้เราก็ใช้อีกสูตรหนึ่งตามที่ผมได้พูดไปช่วงแรกนะครับแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้เลยก็สั่งออนไลน์ออกมานะครับเพราะว่า เเขาเรียกว่ายุคนี้นะครับยุคที่เป็นการค้าขายออนไลน์เนี่ยก็จะมีทุกอย่างในการที่เราจะเข้าไปหาซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee อย่างเงี้ยเราก็เข้าไปสั่งซื้อนะครับเขาก็มาส่งถึงหน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายที่สามารถ ใช้ได้ผ่านมือถือนะครับถ้าใครมีแอปพวกนี้อยู่ก็สั่งผ่านมือถือหรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็สั่งเป็นแบบระบบเก็บเงินปลายทางไปนะครับไปเก็บหน้าบ้านของท่านอะไรก็ประมาณนี้นะครับก็เอามาฝากไว้เพื่อใครติดปัญหาตรงไหนนะครับก็ฝากไว้ใครติดปัญหาตรงไหนนะครับสามารถไปที่ แฟนเพจนะครับเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสามารถส่งข้อความแล้วก็แชทมาถามส่งรูปมาได้นะครับใครอยากเข้าไปอ่านรายละเอียดอื่นๆพวกเอกสารนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนก็ได้นะครับ เรามีช่องทางหลายช่องทางในการที่จะให้สมาชิกเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับมีการเอาไฟล์เอาอะไรไปอัปโหลดไว้ก็สามารถเข้าไปค้นหาได้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ